ครับมื้อนี้ก็ออกมาสาย คุ้มหินบ้านหนองแล้งนะครับ เขตอำเภอดอนมดแดง กำลังหอดไม้นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัส ออกมาก็ออกมาสายแน่นะครับมื้อนี้ ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ มื้อนี้เอา มา two in one นะครับมื้อนี้ เอามาสองต่อมื้อนี้เอาออกมา ก็บ่นานๆหรอกครับ เอาออกมาสองต่อ ปกติก็เอาออกมาต่อเดียวนะครับ เพราะว่า ก็จะเบิ่งได้ทั่วถึงนะครับเวลา ศัตรูเขามาเขาก็ไล่ท่านนะครับขันสองตัวก็ ใส่ใส่ไกลกันนะครับใส่ระยะที่เราสามารถ มองเห็นนกต่อเขาได้ ครับ ผมก็จะหาใส่ สายเขาเหลืองนี่นะครับ ก็เหยียบครับนกสายนี่เคยเหยียบอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ เพิ่นเบิกให้เบิกหน้าแปลนเบิดนะครับพวกใหม่ใส่ก็ หายากแน่ ก็มีก็มีแต่ ต้นที่มีมดแดงนะครับ แต่ว่ากระเบื้องเอานะครับ ก็มีขันอยู่ครับนก ซื้อกกตาลนะครับ มีเรียกอยู่นกเสียงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาใส่อยู่จุดนั้นนะครับ เขาก็พอเกี่ยวแล้วนะครับ เขาเหลืองแล้วนะครับ บริเวณนี้ คงจะบดถึง สองสามมือนะครับ เจ้าของเขาเพิ่นก็จะมาเกี่ยว เกี่ยวเขาแล้วก็ไปต่อง่ายนะครับย่างง่ายไปง่ายมาง่าย บ่ได้ หกคือ ตอนก็เจ้าว่าท่านเกี่ยวนะครับก็เจ้าว่าท่านเกี่ยวนี่จะไปยากนะครับ พาเขาพาน้ำบ่ได้นะครับ ผมจะใช้เลาะคุกพอกนี่นะครับคุกพอกคุกบาก บริเวณนี้ อากาศกระแดดนะครับ สายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ สายไฟฟ้านี่ก็มาจากประเทศลาวนะครับ ครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะครับนก สองกุกเสียงกลางขึ้นนะครับ นี่หนุนนะครับ คู่อ่าง หนุนคู่อ่างนะครับ หนุนสองสามขั้วม นะครับ ขั้วมอ่างสองขั้วมนะครับ ผมใส่ไว้ ต้นพอกต้นนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไล่ข้อน้ำกัน เบิ่งไล่ข้อน้ำกันนะครับ เสียงกลางสองกุก คู่อ่าง เขาอายนะครับเขาสู่เขาส้นนะครับนกตัวนี้ นกสองกุก สองกุกเสียงกลาง คู่อ่างนะครับ ครับ นก สองกุกหนุนสองนะครับ คู่อ่างสองข่วม เสียงกลางสองกุกร่วนเขาเจ้าสมานนะครับ กูที่เมืองที่ บ่พลาดครับ เสียงกลาง หนุนคู่อ่างนะครับ เสียงกลางสองกุกร่วน งามนะครับนกตัวนี้ หัวกะ มีแผลนะครับผ่านสมรภูมิมา เคยถือแล้วสูตรนะครับนี่ นะครับ เพราะว่าแถวนี้จะแล้วร้ายแล้วนกเขาร้ายนะครับแล้วสูตรนะครับ สูตรสูตรได้กับช่วงนกปลาคู่กันนะครับเขาร้อยแล้วนกเขา มีแผลครับ มีแผลอยู่หัวนะครับนกตัวนี้เอาการครับความเบาความจา ครับ เหยียบแล้วครับ เหยียบเจ้าใจกล้านะครับ เพราะว่าผมเอา เจ้า สมานใส่หันนะครับ ใส่คกสะแบงหน่อย ที่ เจ้า ใจกล้าผมใส่อยู่กกสะแบงต้นนั้นนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับนกดิวตันนะครับ ดิวตันเสียงกลางเหยียบเจ้าใจกล้า แต่ว่าก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างเจ้าสมานอยู่ครับ แต่ว่ากับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมไปไล่ออกนะครับเพราะว่า คงจะเห็นกันถือแล้ว คงจะบ่เหยียบพะเนียดแล้วนะครับ ไปเบิ่ง ลายคอนกดิวตันน้ำกันนะครับ เขาเจ้าใจกล้า ที่เจ้าสมานกับ นกปลากันยัง อันนั้นกันอยู่ครับแต่ว่าใส่ใกล้กันนะครับเห็นกันเหยียบแล้วคงจะพะวงแล้วคงจะบ่เหยียบแล้วนะครับ ผมก็คงจะปลดแล้วก็จะกลับแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ได้สองแต้ม เจ้าสมาน แต้มหนึ่งนกสองกุก หนุนอ่างนะครับ แล้วก็เจ้าใจกล้า ได้ นกดิวตันนะครับ ครับผมจะอยู่กกสะแบงหน่อยต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งไล่ข้อน้ำกันนะครับนกดิวตันนะครับ ดิวตันเสียงกลาง เกือบบ่ได้นะครับ ตีเวียงเวียงนะครับเกือบบ่ทัน เกือบบ่ทันนะครับ นกดิวตัน ครับ นกดิวตันเสียงกลางนะครับเขาเจ้าใจกล้านะครับ แต้มที่สองของมือนี้ เจ้าสมานแต้มหนึ่งเจ้าใจกล้าแต้มหนึ่งนะครับ ครับ นกดิวตันนะครับ ครับ นก ดิวตันนะครับ นกหลิ่วตันเสียงกลางเขาเจ้าใจกล้านะครับ ครับแต้มที่สอง เดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับมื้อนี้ได้สองแต้มแล้วขอบคุณครับ